มันเป็นในส่วนของจุลินทรีย์ที่เราสามารถที่จะเพาะเชื้อแล้วก็สามารถที่จะขยายเชื้อได้ง่ายๆภายในบ้านเราเองนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับ Prom Garden Family นะครับ วันนี้อยู่กับพ่อทิศนะครับ วันนี้จะมาชวนทำในส่วนของจุลินทรีย์ไว้ใช้เองที่บ้านนะครับ ซึ่งจุลินทรีย์เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้ในการ ช่วยเร่งปฏิกิริยาการย่อยสลายนะครับ ไม่ว่าในการจะทำ หมักดินนะครับ ไม่ว่าจะทำ หมักปุ๋ย นะครับ หรือว่าทำน้ำหมักหลายๆตัว เราก็จะใช้ในส่วนจุลินทรีย์ช่วยในการย่อยสลายนะครับ ซึ่ง จุลินทรีย์ที่เราใช้เนี่ยมันก็จะมีหลายตัวเลย เช่นจุลินทรีย์จาวปวก จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว นะครับ จุลินทรีย์ หน่อกล้วยนะครับ ก็สามารถใช้ตัวไหนก็ได้ แล้วก็มีตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกอ ชอบใช้แล้วก็ใช้อยู่บ่อยๆนะครับ ก็คือในส่วนของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพราะว่ามันเป็น ในส่วนของจุลินทรีย์ที่เราสามารถที่จะเพาะเชื้อแล้วก็สามารถที่จะขยายเชื้อได้ง่ายๆภายในบ้านเราเองนะครับ ซึ่ง วิธีการขยายเชื้อทำยังไงเดี๋ยวนี้เรามาดูกันนะครับโอเคครับ อย่างแรกเลยที่ผมใช้นะครับ ก็คือในส่วนของหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ซึ่งอันนี้ผมก็ต่อเชื้อแล้วก็ทำเป็นหัวเชื้อไว้ใช้เองที่บ้านนะครับ อย่างที่สองครับ น้ำ น้ำเปล่า นะครับ จะสามารถตักจากแหล่งไหนก็ได้นะครับ เช่นแม่น้ำลำคลองหนองบึง หรืออย่างที่เราทำอยู่ที่บ้านเนี้ยเราก็ไม่มีนะครับ เราก็จะใช้ในส่วนของน้ำประปานี่แหละ แต่ว่า ขัง น้ำให้คลอรีนมัน หายไปก่อนนะครับ สัก สองสาม วันค่อยนำมาใช้นะครับ อย่างที่สามครับ ไข่ไก่ครับ ของแม่ไก่สาวของเราก็เอามาสามารถใช้ประโยชน์ นอกจากใช้รับประทานแล้วนะครับ ก็เอามาทำจุลินทรีย์จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ ก็จะใช้ไข่เป็นในส่วนของอาหารจุลินทรีย์นะครับ อีกตัวก็คือในส่วนของผงชูรสนะครับ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ น้ำปลานะครับ น้ำปลานี่ก็ยี่ห้ออะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะครับ เราก็ตอกไข่นะครับ อืม ตอกไข่ เปลือกไม่ต้องทิ้งนะครับ ปกติผมก็ที่บ้านจะเก็บเปลือกไว้ เอาไว้บดผสมดิน หรือเอาไว้บดเพื่อโรยป้องกันพวกหอยทากมากินผักก็ได้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ในส่วนของ ผงชูรสครับ ประมาณหนึ่ง ประมาณ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อน อ่า แล้วก็ในส่วนของน้ำปลานะครับ ก็หนึ่งช้อน นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาส้อมนะครับ ตีให้มันเข้ากัน คุ้นๆไหมครับ นี่กระทะตั้งน้ำมันเลย <laughs> สูตรไข่เจียวเลยประมาณนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใส่ใส่หัวเชื้อ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปใน ขวดที่เราเตรียมไว้ ขวดน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้นะครับ ประมาณนี้ให้มันเห็นแบบแดงเรื่อยๆเรื่อยๆนิดนึงนี่ก็ใช้ได้แล้วครับ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่า สูตรที่ชัดเจนควรจะใส่อยู่ที่เท่าไหร่ ผมก็ใช้วิธีการกะหัวเชื้อเอาครับ ให้มัน สีในขวดน้ำใหม่เนี่ยแดงละเรื่อละเรื่อแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะใส่ในส่วนของอาหารที่เราเตรียมไว้นะครับ อ่า อันนี้ถังขนาด หกลิตรนะครับ ผมก็จะใส่ไปสองช้อน ประมาณนี้ นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของการทำการขยายเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงละ อ่า เขย่าให้เข้ากันให้เข้ากันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปวางตากแดดไว้นะครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็จะเริ่มแดงกว่านี้ แล้วประมาณหนึ่งเดือนนะครับ หนึ่งเดือนขึ้นไป มันก็จะเริ่มแดงประมาณนี้กลายเป็นหัวเชื้อให้เราใช้ต่อได้เลยนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเลยก็ต้องตั้งไว้ในที่แบบกลางแจ้งแดดส่องจัดๆทั้งวันเลยนะครับ สัก หนึ่งถึงสอง วันนะครับ ก็ควรจะมาคลายฝา สักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อระบายก๊าซที่เกิดนะครับ มีก๊าซ อัดอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ควรจะเขย่าขวดสักนิดหนึ่ง แบบนี้นะครับ ทุก สองถึงสาม วันนะครับ มันก็จะค่อยๆแดงขึ้นแบบนี้นะครับ โอเค ง่ายไหมครับ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเอาไว้ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด follow กด subscribe ให้น้องพร้อมทุกช่องทางด้วยนะคะ บ๊ายบาย